คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมมาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 1 ทุ่ม 10 นาทีนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนเมื่อคืนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ที่ว่าแอดเล่นเนี่ย แต่แอดคลิปแอด late ช้าทุกคลิปเลยนะครับ ทุกคนเมื่อคืนมีปัญหาอีกแล้วนะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ต รู้สึกว่า ตอนนี้อินเทอร์เน็ต AIS อะไรจะมารวมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทุกคนณตอนนี้นะที่ทราบมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม Thai River Wonders นะครับ หรือว่าตลาดน้ำไทยนั่นเองนะครับ ทุกคนโหสิ้นเดือนแบบนี้เรามาช้อปปิ้งตลาดหน่อยละกันนะครับ เอา bet 5ไปเลยละกันไปครับผมกดไปดีครับ จังหวะนี้4ตัวครับผม <laughs> ผมเมื่อคืนนี่คือแบบแย่เลยนะครับ แอดก็ว่าโอ้โหตื่นมาเฮ้ย คลิปมันเพิ่งลง งงเลย ก็แอดก็ ลงเล่นแอดบอกเวลาอยู่นะครับ ทุกคนว่าเล่นไว้กี่โมงกี่โมงนะครับ โอ้เสียดายวายมากเลย ทำไมไม่มาหลังๆหน่อยแบบนี้อ่ะ เนาะ โอเค เก็บคูณไปก่อน โอ้ ไม่ได้ต่อแน่เลยนั่นไงจริงด้วยวายฟรี เอ้าหน้าจอแอดตกอ่ะเนี่ยมองไม่เห็นเงินเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวค่อยปรับเอาแล้วครับเกมหน้า โอ้ my god ขาดทุนไป200ได้นะ เงินรางวัลรวมไปที่180ครับผม ขาดทุนนะครับผม <laughs> เฮ้ยมีเศษ5บาทเหรอปั่นโทโบไปทีหนึ่งครับแล้วก็จัดซื้อไปต่อตวบเขาให้โอ้ได้แค่12เหมือนเดิม โอ้โห วาย เสียดาย เอา ฟรีเฉยโห4รอบแล้วนะ เฮ้ย5โอ้โห ไม่ไหวนะครับแบบนี้ โอ้แย่เลยครับเจออย่างนี้แย่จริงๆนะทุกคนตัววายก็ไม่ได้นะครับแล้วเอาคูณที่ไหนครับเนี่ย ได้10ต่ออีกดอกนี้เอา แล้วก็มีอะไรต่อไหมเอ่ยโอเคไปก่อน ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆโอ้โหหมดแล้ว รางวัลก้อนโตนะครับธรรมดานะครับทุกคน115ครับผม สงสัยจะได้ซื้ออีกแค่รอบเดียว เอางี้เดี๋ยวแอดซื้อ bet อะไรได้500เนี่ย รู้สึกว่า bet 5ไม่ได้นะครับทุกคนไม่รุ่งเท่าไหร่ ลอง7ดิ525โอเคไปครับผม525 5 scatter 14หมุนครับ อาจจะมา bet หนักขึ้นก็ได้นะ มะนาวไม่มีอีกช่องแรกเนาะ มันต้องเก็บคูณไปเรื่อยๆก่อนอะ โอ้เงียบกิ๊บเลยนะอุ๊ยได้ปลาหมึก โอ้โหสวย คู่กันมาคู่กันมาสวยครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ตวบเข้าให้เรียบร้อย245เหมือนเยอะเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนพอได้เรื่องอยู่นะ super mega ไปที่605ครับ ถ้ามีแบบนี้อีกรอบหนึ่งนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วแหละทุกคน ตอนนี้ยังนะครับ ตีทุนคืนหรือเปล่าเนี่ยรอบเนี้ย แสดงว่าแอดจะต้องเล่นเป็น bet อะไรอ่ะ อู้ แอดจะต้องเล่นเป็น bet 7ไป ได้ทุนคืนแล้วครับทุกคนเงินรางวัล mega ที่280ครับ สองรอบนี้ ขอให้เป็นแบบรอบที่หวานๆหน่อยโอ้โห โอ้โหได้แค่นี้ เงินรางวัลรวมไปที่ 1,066 นะครับ นั้นจัดต่อ bet นี้แล้วกันเนาะทุกคนไปครับโอ้โห bet นี้ทำไมอยู่ดีๆมันเหมือนล็อกอยู่ที่5 scatter เลยนะครับ มีต่อไหมเนี่ย โชคดีครับยังมีมาให้ ไม่เท่ากับว่าไม่ขาดทุนฟรี บางทีแบบเสียดายวายมากๆนะครับ เงินรางวัลดอกนี้149ครับรอบนี้เกลือว่ะทุกคน โอ้โห จะรอดอยู่แล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ม bet ไปอีกมา เฮ้ย bet 10ก็ได้ไหม ซื้อพออยู่นะเนี่ยโอเคไปเลย โอ้โหได้12หมุนนะครับ bet 10ไปลุยกันต่อเลยครับผม สวยครับทุกคนได้มะม่วงนะครับ อย่างนี้จะล่วงได้ยังไงครับ <laughs> คำคมก็มา หมึกมาช่องแรกทีปะโถ โอเค5คอมโบ โอ้สวย ได้เยอะอยู่นะเนี่ย180อะ แอดวัดใจเลยอะตอนเนี้ย ได้10ต่อ โอ้โหชมพู่มาว่ะ เรียบร้อย221ครับ คูณ10นะครับตอนนี้ ปิดท้ายได้สวยหรือเปล่ามาดูกัน แล้วก็โอเค เงินรางวัลรวมไปที่800นะครับคิดว่า500ก็เมื่อกี้เราซื้อไป750เนาะก็ยังถือว่าไปได้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเนื่องกันเลยแล้วกันถ้า8ถ้าต่อไป bet 20ซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนเอา bet 10ไปก่อนเนาะตวบเข้าให้รอบนี้5 scatter 14หมุนครับ โอ้ไม่ได้ตัว ไม่ได้เป็นตัว Y เลย โอ้ my god รู้สึกว่าตัววายไม่เข้านะครับรอบนี้น่าจะ มันจริงๆจะรอดแล้วนะเมื่อกี้โอเคได้วาย1ตัวครับมีต่อไหมเอ่ยโอ้มีครับทุกคน ดอกนี้เสียดายวายมากนะครับ super mega ที่554ทุกคนไม่ขาดทุนเฉยเลย อู้ ตัวแพงมาเยอะแยะเลย อ่าฮะแต่กำไรก็อาจจะไม่เห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย เอารอบสุดท้ายยังไง ปัทโทชมพู่ไม่มา ก็เงินรางวัลรวมนะครับ770ครับทุกคนได้กำไร20 <laughs> เหนื่อยเลย อ่ะไปต่อแล้วกันครับ รอบนี้12หมุนนะครับทุกคน ต้องมีสักรอบที่เป็นของเรานะครับทุกคน มะนาวมาทีเอ้ยมาจริงว่ะสวยเลย หู งามๆไปครับผมหู ทุกคน scatter เต็มจอครับผม กำไรมาแล้วเริ่มมาแล้วนะทุกคนบอกแล้วว่าต้องมีสักรอบของเรา จัดไปครับ super mega ไปที่1108จัดไปขอมาแบบนี้อีกได้ไหม ขอเถอะจริง แต่ถ้าว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรแอดไปดีกว่านะครับทุกคน ไปหาเล่นเกมอื่น <laughs> ไม่ใช่อะไร เกมนี้รู้สึกว่ากว่าจะได้แบบนี้เหนียวเหมือนกันนะ ก็แค่นี้ก็ตลาดแตกแล้วนะครับทุกคนจากที่จะหมดอยู่แล้วนะครับ อ่ะอีกหนึ่งรอบ ได้เคต่อก่อน โอเค โอ้กำไร500อยู่นะทุกคน โอเค เงินรางวัลรวมไปที่ 1,417 ครับ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละบาท สิ้นเดือนด้วยทุกคนโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ยินดีด้วยนะครับทุกคนกับกิจกรรมวันนี้ที่แอดก็ประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอยู่หน้าเพจนะครับไปดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมแอดมานะครับยินดีด้วยแล้วกันนะครับที่ได้ไปนะครับทุกคนเราแจกแค่2รางวัลเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเกมแรกขอกำไรเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเกมหน้าไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ก็โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่สุดท้ายถอนได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะบายครับ